อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุง
ร้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่งยัง
อ่าเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
ดีมาก
สนสนใจอ่าเมนูอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
น้ำสตราแพทินัม
เออคุณคุณลุงครับ ผมอยากจะคุยกับคุณลุงเป็นพิเศษนะครับ ผมขอถามคำถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีเอ่อเชื้อโรคระบาดในประเทศของเราอะครับ คุณลุงคุณลุงจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ
ก็แค่หวัดธรรมดา
<laughs> ผมผมยังไม่ได้บอกเลยว่ามันเป็นเชื้อโรคอะไร
ลองลองส้มตำไหมครับคุณลุงครับ
เออเออใช่ใช่ส้มส้มตำดีกว่าครับ
จะลองส้มตำหรือจะลองส้นตีนนะครับ
อ่ะอ่ะลุงเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับโอ้โหนานๆมีแขก วี ไอ พี มาเชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญเอ่ออันนี้ผมเอามาเสิร์ฟให้ครับ อันนี้ผมเอามาเสิร์ฟให้ อันนี้เป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยครับ นี่ครับ ลองลองครับลองลอง อันนี้ดื่มดื่มในเวลางานหรือเปล่าฮะหรือหรือว่าอันนี้เลิกงานแล้ว
อ๋อลุงเลิกงานแล้วนะ
อ๋อเลิกงานลุงทำงานเป็นอะไรครับเนี่ย
เก็บภาษี
เกะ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 คุณลุงทำงานอะไรครับ คุณลุงยังไม่บอกผมเลยครับเนี่ย
เป็นนายกของประเทศนี้แหละ
อ้าว
เป็นนายกที่บริหารบ้านดีที่สุดแล้ว
บริหาร VRChat เหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อโล่งโล่งไป
นะเดี๋ยว เดี๋ยวลุงลดภาษีให้นะหรือจะเพิ่มดีล่ะ
ลดลดดีกว่าครับลดดีกว่า
ผม ภาษีเยอะมากเลยแพง
ใช่ใช่ใช่
เอาเอาละเราต้องเรียกเบื้องบนแล้วนะ ต้องให้เบื้องบนมาจัดการ
โอ้พี่ต่อตามที่
ชิบหายแล้ว
No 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 ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะ
อันนี้กูไม่เล่นด้วย อันนี้กูไม่เล่นด้วย
ไม่เอาเยอะ
หันหน้าดิอ่าสวัสดีครับ คุณลูกค้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านยาดองฮะ ไม่ทราบว่าอยากสั่งอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ขอผัดกะเพรานะฮะ
ผัดกะเพราเหรอครับ ได้ได้ครับ คุณลูกค้าครับ รู้ไหมครับทำไมแม่ค้าถึงไม่อยากให้ช้อนหน้าแกงครับ
ไม่รู้ครับ
ก็เขาอยากให้ช้อนหน้ากูไง
ขอน้ำหน่อยครับ
นายนายนายอ๋ออ๋อครับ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 นี่ครับ
เนี่ยเติมน้ำให้ผมนะครับ ผมก้มหัวให้แล้วเติมให้หน่อยครับ
คุณลูกค้าคุณลูกค้า
เดี๋ยวเอาแค่น้ำเอาแค่น้
อ่ะเอาไปเลยครับนี่นาลีขยมตอ เป็นไง ความรู้สึก
มันแดกหรือเทน้ำกลับเข้าขวด
คนนี้ครับคนนี้เป็นเจ้าของร้านครับคนนี้ครับ
เฮ้ย
ใครเป็นเจ้าของร้าน
โอ้โห เป็นยังไง
ำเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย
โอ้โห นี่แหละบอกเลยว่าสูตรพิเศษเอ่อคุณคุณแมวครับคุณแมว อันนี้กะเพราไก่ไข่ดาวครับ
อ่าผมสั่งกะเพราหมูอ่ะ
อ่า มีแต่กะเพราไก่อ่ะ มีปัญมีปัญหาอะไรอ่ะ
กินแล้ว
มีปัญหาอะไรอ่ะ ไม่กิน
สั่งกะเพราหมู
จะจะให้จะให้เสิร์ฟที่โต๊ะดีๆ หรือจะให้เสิร์ฟที่ปาก
คุณคุณแมวครับเอาลูกอมไหมครับ
ครับผม
หรือว่าถ้าเบื่อลูกอมก็อมลูกปืนได้นะครับผมสนใจไหมฮะ
ลูกอมอะไรครับ ไว้
หิวตีนวัยรุ่นว่ะอ่ะจะแดกไม่แดก
ครับครับไปกินครับครับ
อ่าเป็นไงอร่อยไหมคอมเมนต์
อร่อยครับ
เออมันต้องพูดอย่างนี้เฮ้ยเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟไปเอาของหลังร้านมาดิของดีอ่ะของดีหลังร้านอ่ะเอาสูตรพิเศษให้เขาเลยจัดให้เขาหน่อยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
หลังร้านเดินไปหน้าร้าน
หาอยู่
วน
สูตรลับอันนี้เขาเรียกว่าสูตรลับนี่อ่าอ่าลองลองลองอ่าเน่เน่
ร้านเติมจริงวะเนี่ย
นี่นี่ต้องเช็คก่อนด้วย
เน่อ่า อ่าต้องเช็คก่อนด้วย
อ่าโอเค
อ่า เป็นไงสูตรพิเศษ
อร่อยครับอร่อยอร่อย
เออลองเดาดูซิว่าทำมาจากอะไรเนี่ยรู้เปล่า
อะไรครับ
ทำมาจากอะไรวะ
วิ่งไปเยี่ยวมาหลังร้าน ที่เอากันเนี่ยแม่ของวิ่งไปเยี่ยวมา อร่อยถูกใจเลยใช่ไหมครับคุณลูกค้า
อร่อยทุก
ไปเอาความเชื่อนี่มาจากไหน
อร่อยถูกใจเด็ก
เยี่ยวรักษาทุกโรค
อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคน
โอ้โห
หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อใส่สบงแล้วหลวงพ่อทรงพลังไหมครับอันนี้ยังยังไม่เท่าไหร่นี่หลวงพี่หรือเปล่าหลวงพี่เลยครับหลวงพี่
อืมใช่แล้ว
อนมัสการครับหลวงพี่
มีใครอยากจะรับส้นตีนพระธรรมไหม
หลวงพี่ครับหลวงพี่โชว์อภินิหารหน่อยได้ไหมครับอยากเห็นอภินิหารหลวงพี่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับหลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่ไล่นานยังอะหลวงพี่มานานหมดแล้วเนี่ย
เราไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์หรอ
หลวงพี่ดึกดื่นขนาดนี้หลวงพี่ไม่จำวัดเหรอครับ
ไม่จำแล้วลืม
ไอ้เหี้ยสตันทั้งร้านเลยทีนี้ หลวงหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ครับอ่าอันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับหลวงพี่
ไม่กิน
อ้าว
โอ้โห
อ๋อมันดึกใช่ไหมฮะหลวงพี่มันดึกใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวไม่อยากกินต้มยำกุ้ง
ไม่ได้หลวงพี่มื้อเย็นเขาเขาไม่ให้ฉันเนี่ย
ช่วยดูให้หน่อยว่าหลวงพี่เนี่ยได้ใส่กางเกงในมาไหม
ไม่เห็นหน้าหลวงพี่
ทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะ
ไม่เห็นนะครับหลวงพี่มีเรื่องผีไหมอยากฟังเรื่องผีหลวงพี่เคยเจอผีปะ
เคยแต่มันไม่น่ากลัวนะ
อ่ะอยากฟังครับอยากฟังอ่ะขอขอสักเรื่องหนึ่ง
แต่มันแล้วแต่ความเชื่อคนด้วยแหละมันแล้วแต่ความเชื่อคนด้วยแหละ
อ่ะ อ่ะผมเชื่อหลวงพี่ผมศรัทธาเต็มที่หลวงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ อ่าเดินเสลดก่อนด้วย อือหือเคลียร์คอก่อนอือหือ อยากจะมอบน้ำอุ่นถวายน้ำอุ่น อ่ะครับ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  เฮ้ยนั่นหลวงพี่นะเว้ย
เอาเหรอเหรอ
แมวทำอะไรให้เกียรติหลวงพี่ด้วย
โอเค
อ่าจะว่าไงดีตอนอยู่หอ อ่าก็นั่งเล่นเกมไปอยู่ๆคือแบบ
อันนี้คือก่อนบวชหรือว่าบวชแล้ว
ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูก่อนบวชสิ
อ๋อก่อนบวช
ยังเรียนอยู่เลย
อ๋อยังเรียนอยู่ครับครับครับ
นี่ก็บวชแล้วมานั่งเล่นบาคาร่า
มึงไปเห็นที่ไหน มึงไปเห็นที่ไหนมา อ่ะ
จวดแปดแปดแปด
<laughs> จวดแปดแปด
เจ วี ดอท คอม เนี่ยเว็บ
ไม่ไม่ไม่หลวงหลวงพี่เล่าต่อ
อ่าได้ยินเสียงเคาะประตูก็ไปเดินดูแล้วก็ได้ยินเสียงเป็นของเสียงแม่เชี่ยก็ว่าเอ้ยแม่มาเหรอวะเออเปิดไปก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเออนะแค่นั้นแหละจบละ
ฮะ
แล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย
น่ากลัวมากครับน่ากลัวมากครับเยี่ยวเกือบแตก
กูหาไอเด็กเสิร์ฟกูมากกว่าอีก
อืม
หลวงพี่จากวัดไหนครับ
วัดได้ถ้าใจถึงว่ะอยากโดนเปล่า
คุณนี่ติดตลกนะครับเนี่ย
ผมไม่ได้ติดตลกผมไม่ได้ติดตลกก็มาดิครับก็มาดิครับที่ร้านมีอาหารคลีนนะครับแต่ถ้าอยากกินตีนครับผมก็มีเหมือนกันครับบอกเลยนะทั้งร้านอ่ะกูต่อให้ทีเดียวเลยว่ะมัดกันมาเลยเจ้าของร้านอ่ะวอนว่ะ
คุณนี่ติดตลกนะครับเนี่ย ทำไม
แต่เลยแบบรอแป๊บ
อยากโดน
ดูดูที่แขนผมแล้วกัน
<laughs>
กล้ามนี่มีไม่ไม่ได้มีไว้เล่นๆนะ
มีไว้ทำไม
มีไว้โชว์
ทำไงมีกล้ามใหญ่ขนาดเนี้ยครับ
เออใช่ทำไงถึงมีกล้ามใหญ่ขนาดนี้
ทุกวันเลยครับทุกวันตอนกลางคืน
ออกอากออกกำลังกายยกเวท
ชักว่าว
ทำไมทำยังไงกล้ามถึงใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ทำเหมือนเด็กเสิร์ฟคุณนะครับ
เอาเหรอทุกวันเลยเหรอ
ใช่
ศพเข้าหลังรถ
ทุกวันเลยแล้วผมทำทุกเวลานะ
วันละสามสิบสี่รอบ
โอ้โห
โอ้คุณคุณแค่สามสิบสี่รอบเองเหรอ
อืม อย่าให้ผมได้เอาจริง
ถ้าเอาจริงกี่รอบบอกไป
เอาจริงแล้วกี่รอบ
ผมเคยทำสิบห้าวันติดมาก่อน
โหดจังวะเก๋
แม่น้ำนี่เปลี่ยนสีเลยนะถ้าผมทำ
เปลี่ยนเป็นสีคุณแม่น้ำสีคุณเลยอะ
แม่ที่ทุกวันนี้ที่แม่น้ำขุ่น ที่แม่น้ำขุ่นทุกวันนี้เป็นเพราะผม
ไอ้
อ๋อ
นะถ้าผมเอาจริงนี่หนักกว่านี้นะ
อ๋อ
อันที่จริงผมก็ไม่เคยเดินด้วยขาอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนไปรบนี่ผมขาขาดมาผมไม่เคยเดินด้วยขาเลยนะ
แล้วสองข้างนี่คืออะไรอ่ะ
<laughs> ผมผ่ามันออกเป็นสอง <laughs> แล้วผมก็ใช้มันเดินมาทุกวัน
ปกติก็มีแต่ขีบอันนี้ผ่าครึ่งเลย
คือมัน
แล้วเวลาทำก็คือสองข้างเหรอ
กล้ามขึ้น
ผ่าขึ้นแล้วผ่าขึ้นแล้วก็เดินเลยกันนะ ไอ้คิดภาพแล้วกูไม่รับไม่ได้จริงว่ะสวัสดีครับ เบื่อหมอนอยากนอนตักเบื่อเป็นคนรู้จักอยากเป็นคนรู้ใจครับ อ้าว
วิ่งหนีเลย
อันนี้เขาเขินปะไอ้เขาดาวอ่ะเปลี่ยนปีแต่รักเธอคนดีอ่ะกี่ปีก็ไม่เปลี่ยน
ตอนแรกเนี่ยผมยืนงงเพราะหลงทางนะแต่ตอนนี้ยืนงงเพราะหลงเธออยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบื่อแล้วกินข้าวข้างทางอยากกินข้าวข้างเธอ อันนี้อันนี้อันนี้ส้มตำส้มตำอันนี้นี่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 
อ่าอ่า
หมดแล้วครับ
เป็นไงเป็นไงรสชาติรสชาติดีไหม
รสชาติส้มตำเหรอครับ
รสชาติส้มตำครับผม
นึกว่าส้นตีน
ไอ้พูดจาไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะเว้ยเขียด
เฮ้ยก็มาดิครับ
อ้าวหลังร้านปะล่ะหลังร้านปะล่ะหลังร้านปะเฮ้ย
ก็ไปดิครับ
หลังร้านเปิดกระจก
มาหลังร้านเลยดีกว่า จะเอายังไงจะเอายังไงจะเอายังไง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
เออมาดิก็มาดิ
จะเอายังไง กับข้าวโรงพยาบาลแม่อร่อยนะเว้ยเฮ้ย
อย่าตีกัน
ตบกันเองไอ้ตบกันตบกัน
แน่จริงเปิดดิแน่จริงเปิดดิแน่
อย่า
อย่างเดียว
จริงเปิดดิ
ตีกันอย่าตีกัน
อย่าตีครับอย่าตี
เย็นไว้เย็นไว้
เออก็แน่จริงก็เปิดด
อย่าตีกันอย่าต่อยอย่าต่อิยตบอย่างเดียวครับต่อย
ต้นตีนไม่ค่อยนิ่งอยากจะวิ่งไปเข้าหน้าเขียดว่ะไม่รู้เป็นไรว่ะโอเคฮะแน่จริงเปิดก่อนดิเปิดก่อนดิพักเที่ยงอ่ะต้องกินข้าวอ่ะแต่ถ้ายังห้าวไม่พักก็เดี๋ยวได้กินตีนว่ะแน่จริงเปิดเปล่าเปิดดิเปิดดิ
ทุกคนล้วนมีบาดแผลนะ
ไหนอะครับไหนอะครับ
เออไม่โหดแต่พอตัวถ้าชัวร์ก็ตัวตัวได้วะก็มาดิวะมันจะเปิดกันยังไงวะอยากเปิดวะแมวมันจะเปิดกันยังไงได้วะ
ผมแนะนำนะครับ
ครับ
นั่งด่ากันเถอะ
เอางี้เอางี้ถ้าเองเล่าเรื่องผีแล้วน่ากลัวข้าจะยอมเขียดมีบ้างเขียด
หันหันไปดูอีเด็กเสิร์ฟกัน
เริ่มเลย คิดได้เมื่อไหร่เริ่มเลย คิดได้เมื่อไหร่เริ่มเลย
มันน่ากลัวกว่าผี
เนี่ย
อ่ะ
เรื่องของผม
โอ้
แม่งเสือกเป็นลูกดิสโก้เลยนะ
โหเดี๋ยว
อ่ะพี่เขียดเขียดพี่เขียดไม่มีเรื่องเหรอพี่พี่แมวมีเรื่องปะมีเรื่อง
มันเป็นเรื่องเมื่อหกปีแล้วครับ
อ่าเอาแล้ววะ
ตอนนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
บ้านบ้านเราเนี่ย
อ่าฮะ
ยังสงบสุขอยู่ช่วงนั้น
เอาชิบหายแล้วกูไม่คุยด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
มีเงินใช้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้จบก่อนเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เอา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 ใครเปิดใครเปิดวะ
อันนี้ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตีเดี๋ยวเข้าหน้ามึง
แย่แก
เข้มปะ
เข้มชิบหายไอ้เหี้ยเพิ่งเข้าร้านมาแป๊บเดียวเข้มแล้วอ่ะเอาจนกว่ามันจะปิดเพลงอ่ะเอาจนกว่ามันจะยอมปิดเพลงอ่ะ
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้แม่งได้ผลว่ะไอ้เหี้ย
เงียบแล้ว
ไอ้สุดยอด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  อ่ะสรุปไม่มีเรื่องผีใช่ไหมเนี่ย
ช่างมันเถอะ
อ่ะไม่มีก็ไม่เอาไม่เป็นไรไม่ฟังก็ได้ไปดีกว่าปิดร้านปิดร้านปิดร้านเว้ยปิดร้าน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 
ร้านกะเพราไป
ปิดร้านปิดร้าน
ร้านนะไป
ปิดร้านครับปิดร้านครับปิดร้านแล้วปิดร้านแล้ว <laughs>
ขยะ